ไม่ว่าเราจะเป็นใคร ชาวตะวันตกหรือชาวตะวันออก เป็นชาวคริสต์ ชาวยิว ชาวมุสลิม ชาวฮินดู ชาวพุทธ หรือไม่นับถือศาสนาใดเลย แต่ละคนล้วนมีความยึดมั่นมาแต่กำเนิดว่า มีเราอยู่ณที่ใดที่หนึ่งภายในกายนี้ ซึ่งเป็นอัตลักษณ์เฉพาะตน เราจึงดำเนินชีวิตไปโดยทึกทักเอาว่า เราเมื่อ10 ปีที่แล้ว กับเราในปัจจุบันคือบุคคลคนเดียวกัน และยังคงเป็นคนเดียวกันในอีก10 ปีข้างหน้า แม้ในชีวิตหน้าเราก็ยังสำคัญว่าเป็นคนเดียวกัน แต่ไม่ว่าจะยอมรับในทฤษฎี ปรัชญา หรือความเชื่อใด ทุกคนล้วนดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อมั่นที่ฝังรากลึกว่า เราเป็นสิ่งที่เที่ยงแท้ พระพุทธเจ้าทรงคัดค้านความเชื่อตามสัญชาตญาณข้อนี้ โดยอธิบายความจริงที่ทรงประสบด้วยพระองค์เอง ที่ไม่ว่าใครก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ทรงกล่าวว่า ความเห็นดังนี้นั้น ตถาคตกำจัดเสียแล้ว ตถาคตเห็นแล้วว่า ดังนี้รูป ดังนี้ความเกิดความดับแห่งรูป ดังนี้เวทนา ดังนี้ความเกิดความดับแห่งเวทนา ดังนี้สัญญา ดังนี้ความเกิดความดับแห่งสัญญา ดังนี้สังขาร ดังนี้ความเกิดความดับแห่งสังขาร ดังนี้วิญญาณ ดังนี้ความเกิดความดับแห่งวิญญาณ สุตตันตะเล่ม5 มัชฌิมนิกาย มัชฌิมปัณณาส อักขิวัชโคตสูตร จากรูปภายนอกที่มองเห็น พระพุทธองค์ทรงพบว่า แท้จริงแล้วมนุษย์แต่ละคนเป็นเพียงองค์ประกอบของแต่ละเหตุการณ์ ที่เรียงลำดับต่อเนื่องกันไปเป็นชุด โดยปราศจากช่องว่าง แต่ละเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น ก็คือผลของเหตุที่เกิดขึ้นก่อนหน้า และจะเป็นเหตุของผลที่กำลังจะตามมา การเกิดขึ้นติดต่อกันไปโดยไม่มีช่องว่าง ทำให้ดูเสมือนเป็นสิ่งเดียวกัน มีความต่อเนื่อง เป็นตัวตน แต่นี่เป็นเพียงความจริงที่มองเห็นเท่านั้น ไม่ใช่ความจริงอันสูงสุด เราอาจเรียกแม่น้ำด้วยชื่อนั้นชื่อนี้ แต่ความจริงแล้วมันเป็นเพียงสายน้ำที่ไหลอย่างต่อเนื่องไม่หยุดหย่อน หรือเราอาจนึกถึงแสงของเทียนสักเล่มหนึ่ง โดยเห็นว่าแสงนั้นคงที่ แต่ถ้าพิจารณาอย่างละเอียดเราจะพบว่า เปลวไฟเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เปลวไฟใหม่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เกิดขึ้นและดับไปจากขณะหนึ่งไปอีกขณะหนึ่ง เมื่อพูดถึงแสงจากโคมไฟฟ้า เรามักจะเข้าใจว่าแสงไฟนั้นคงที่ แต่ความจริงมันเป็นกระแสเช่นเดียวกับสายน้ำ เป็นกระแสของพลังงานที่เกิดจากการสั่นสะเทือนในความถี่สูงจากการเผาไหม้ของไส้หลอด ทุกๆขณะจะมีสิ่งใหม่เกิดขึ้น ซึ่งเป็นผลจากสิ่งที่เพิ่งผ่านพ้นไป และก็จะถูกแทนที่โดยสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นใหม่ การเกิดขึ้นดับไปเป็นไปอย่างต่อเนื่องและรวดเร็วจนยากที่จะสังเกตได้ และยากที่เราจะกล่าวได้ว่า สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นณจุดใดจุดหนึ่งในกระบวนการนี้นั้นเป็นสิ่งเดียวกัน หรือต่างกันกับสิ่งที่เพิ่งดับไป แต่ไม่ว่าจะเป็นอะไร นี่คือกระบวนการที่เกิดขึ้น ในทำนองเดียวกันพระพุทธเจ้าทรงพบว่า คนแต่ละคนไม่ใช่สิ่งที่เป็นเอกเทศโดยสมบูรณ์และเที่ยงแท้ หากแต่เป็นกระแสที่ไหลสืบเนื่องจากขณะหนึ่งไปสู่อีกขณะหนึ่ง ในโลกนี้ไม่มีสภาวะอันจริงแท้ของสิ่งมีชีวิต มีแต่กระแสชีวิตที่ไหลอย่างต่อเนื่อง เป็นกระบวนการของความเป็นไปทั้งหลาย แน่นอนว่าในชีวิตประจำวัน เราต้องติดต่อกับผู้คนที่อย่างน้อยต้องถือเสมือนเป็นผู้มีตัวตนไม่เปลี่ยนแปลง ซึ่งเป็นความจริงภายนอกที่เราต้องยอมรับตามที่มองเห็น ไม่เช่นนั้น เราคงจะไม่เป็นอันทำอะไร อย่างไรก็ตามความจริงที่ปรากฏภายนอกนั้น แม้จะนับเป็นความจริง ก็เพียงในระดับเปลือกนอกเท่านั้น แต่ความจริงสูงสุดก็คือ สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตทั่วทั้งจักรวาลนี้ ล้วนมีสภาวะที่เปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องไม่หยุดหย่อน มีการเกิดขึ้นดับไป เกิดขึ้น ดับไป เราแต่ละคนล้วนเป็นกระแสสั่นสะเทือนของอนุปรมาณูที่มีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา พร้อมๆไปกับการทำงานของจิตทั้งสี่ส่วน คือ วิญญาณ สัญญา เวทนา สังขาร ซึ่งเกิดขึ้นดับไปอย่างรวดเร็วเสียยิ่งกว่ากระบวนการทางรูปกาย นี่คือปรมัตถสัจจะ หรือความจริงอันสูงสุดเกี่ยวกับรูปและนาม ในวงเล็บ กายและจิต ของทุกคน ซึ่งเราจะต้องทำความเข้าใจให้ถูกต้องจากประสบการณ์ของตนเอง เพื่อจะได้พบหนทางสู่ความหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง